สวัสดีนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมา test เครื่อง 2 แอมป์นะครับ 2 แอมป์กระตุก แล้วก็แบต 50 แอมป์ที่ลูกค้าสั่งนะครับ แต่ว่าคนละเจ้านะครับ อันนี้ก็ของอีกเจ้าหนึ่ง อันนี้ก็ของอีกเจ้าหนึ่งนะครับ แบต 50 แอมป์ พร้อมที่ชาร์จ แล้วก็สายแปลงนะครับ สายแปลงชาร์จ ก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามา test กันเลยนะครับ ถือโอกาสใช้แบตลูกนี้ test เลยนะครับ ว่าจะได้ test แบตไปด้วย อันนี้ลูกค้าจะไปใส่แจ็คหรือว่าใส่หางปลาก็ได้นะครับ ซื้อไปแล้วก็ ไปหาที่ใส่เองนะครับ ตามที่เราใช้งาน เราต้องใช้งานแบบไหนก็ ต้องหาที่ใส่เองนะครับ ไม่ได้มีแถมไปให้ เดี๋ยวลองเลย 500 วัตต์ สายมันก็จะ ยุ่งๆหน่อยนะครับ สวิตช์ไม่ร้อนนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้น้ำเมตร กว่านะครับ เมตรนิดๆ แล้วแต่สภาพน้ำ ถ้าน้ำขุ่นน้ำเน่ามันก็จะได้ไม่ค่อยลึกนะครับ แต่ถ้าน้ำใสน้ำไหลถ่ายเทตลอดเนี่ยมันก็จะได้ลึกหน่อย กระตุก ไฟต่ำ เดี๋ยวลอง 1,000 วัตต์นะครับ ไฟสูงก่อน ไฟสูงจะกำลังเยอะกว่านะครับ ตัวนี้ราคา 1,700 บาทนะครับ เมื่อก่อน 1,600 เพราะว่าช่วงนั้น จัดโปรลดราคานะครับ ตอนนี้ราคาขึ้นมาเป็น 1,700 นะครับ ไฟต่ำ เดี๋ยวไปลองที่ 1,500 วัตต์นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ไฟต่ำนี่ไม่น่าไหว ก็พอได้นะครับ แต่ไม่ค่อยไหวแล้ว ถ้าลงน้ำลึกก็เป็นไฟสูงจะดีนะครับ กระตุกนี่ปรับใช้งานก็ต่อเมื่อ เราใช้แล้วปลามันจมนะครับ ปลามันนิ่งเลย แล้วก็เปิดกระตุกช่วยนะครับ ถ้าเราใช้ไฟต่ำแล้วปลานิ่งเลย เราเปิดกระตุกช่วยนะครับ มันจะช่วยให้ปลาไม่อยู่นะครับ ตัวกระตุก เราจะต้องตามนิดนึงนะ ก็ประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็สั่งได้ 2 แอมป์ 2 แอมป์กระตุก ราคา 1,700 บาท ลงน้ำลึกได้ เมตรหน่อยๆ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่อย่างต่ำ 11 แอมป์ขึ้นนะครับ แนะนำเป็น 11 แอมป์ แล้วก็ มาที่ แบตนะครับ แบตใครสนใจก็สั่งได้นะครับ เป็นแบตแพ็คกันความชื้นนะครับ โดนน้ำได้นะครับ โดนน้ำได้มันก็แต่ว่าจะไปจุ่มน้ำเลยมันก็ไม่โอเคนะ แต่ถ้าเราทำพลาดทำตกน้ำอะไรเนี่ย มันก็กันได้ในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมแพ็ค เทปเป็นอย่างดี แล้วก็แพ็คแผ่นอีพ็อกซี่แล้วก็หุ้มด้วยเทปหุ้มรอบเลยนะครับ อ๋อตรงขั้วตรงที่โผล่สายขึ้นมาเนี่ย เอาสายโผล่ขึ้นมาเนี่ยผมก็ ซีลซิลิโคนให้นะครับ ซิลิโคนก็ทนความร้อนแล้วก็กันน้ำทนน้ำ ซิลิโคนเป็นซิลิโคนตัวนี้ ที่ชาร์จก็จะเป็นที่ชาร์จ เต็มอยู่ที่ 14.6 โวลต์นะครับ เป็นสเปค 12 โวลต์ แต่ว่าชาร์จเต็มจะเต็มที่ 14.6 โวลต์ ชาร์จที่ 10 กระแส 10 แอมป์นะครับ สายนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ สายมันเล็กแต่ว่ามันทนกระแสได้ 10 แอมป์นะครับ ตามสเปคอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงว่าสายจะร้อนอะไร ใช้ได้ครับ โอเค ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาสั่งได้นะครับ แบตจะมี 15 แอมป์ 22 แอมป์ แล้วก็ 30 50 แอมป์นะครับ หรือว่าจะสั่งเป็นรุ่นไหนก็ได้ หรือใครจะเปลี่ยนแบต สว่านเนี่ย แบตพวกสว่านพวกอะไรเนี่ย เครื่องมือไร้สายนะครับ ผมก็รับเปลี่ยนนะครับ ติดต่อมาได้ เปลี่ยนเพิ่มความจุแบตได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม ใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ สวัสดีครับ